ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่มองคือเก่า ไล่ไล่แหละบาทนึงแหละลองเบิ่งแล้วบาทนึงแล้วพี่น้องเอ้ย มาไล่มองลัดแรง ย่านมันค่ำพี่น้อง มาค่ำโพดมือนี่ เลยฟ้าวไล่ไล่บาทนึงแล้วไล่บาทนี้แล้วก็ว่าสิเมื่อพี่น้องเอ้ยพอได้กินแล้วก็เมื่อ มันก็พอได้อยู่บาทแรกก็ได้ มาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้เด้อเป็นนี่ใด สิได้บ่ คุณจะค่ำบ่ค่ำเลยไผมาหา ปลาก็เจ้ากัเมื่อแล้วพุ่น ทางนี้ภาษาก็มา เจ้าจนเมื่อละ นี่ค่ำแล้วพี่น้องเลยไป เดี๋ยวกลางมองก่อนมองกันนี่แหละ สามเส้นครึ่งคือเก่าอันนี้แหละพี่น้องเลยมองกันได มองสู้แล้วใหม่ๆต่อแล้วใหม่ๆมองกันได ยังใหม่อยู่ใครแน่อยู่ น้องเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นมาลุ้นมือนี้ ตัดแรงเอาบาทนี้แล้วเมื่อพี่น้องเอ้ยได้บ่ได้ก็ได้ เอาบาทเดียวนี่เพราะว่าบาทนั้นเอาแน่แล้วได้แน่แล้ว พอได้ปิ้งดอกบาทนั้นก็ได้เอาบาทนี้ก็เปิดอาลาดเลยบาทนี้ ก็ได้พระเจ้าเมื่อแล้วไปไล่มอง พระเจ้ามาหากินหาปูหาปลา ทางนี้ยังสักก็ลง <laughs> เอาพี่น้อง นี่หมดนี่หมด โอ้โอ้คืออยู่ตื้นๆที่บาทนี่ นั่น โอ้มาอยู่ตื้นๆพี่เนาะ ปรากฏ ปรากฏ พี่ดิพี่น้องปรากฏ บักใหญ่เลย ไม้ออกก่อน ไม้ไม้ โอ้กอหินแล้วนี่ กอหินแล้วนี่ จะได้ลงมุดเฮ้อปรากฏอีกพี่น้อง ลงก็บลึกดอกวะน้ำอยู่นี่ ดีพี่น้องปรากฏ โอ้ ไงขนาดเอออ้าปรากฏสองตัว โอ้ มันมันพี่น้องเป็นแน่นี่ <laughs> โอ้ สองตัวเลยปรากฏ อยู่น้ำกัน ปลดก่อนพี่น้องเลย ดีปรากฏเอา โอ้อันนี้ก็ปรากฏคือกัน ง่า ปรากฏปรากฏ สองตัวซ้อนเลย ปรากฏ เอา อืม สงเงก็มีบาด สงเงน้อย น้อยโพด เห็นในสิพดได้บาท พดบ่ได้บ่ ปล่อย น้อยหลาย เฮ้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  เฮ้ ปลาขาว โอ้ปลากุลามมันนี่ กุลา ปลากุลาม อันนี้ปลากา โอ้ น่า อืมพี่น้องปลากุลาบ ดูนะ ไป เอา น่า โอ้ปลาขาวเนาะ ปลาขาว พี่ละปลากุลามมันนี่ โอ้ไป เอ้ยปลาขาว เอา เฮ้ย ปลาขาวเนาะ โอ้ยไม้นี่ ไม้ไผ่ได้นี่ได้ ก็ขนาดได้นี่ ปลาขาว โอ้เฮ้ เฮ้ อุ้มนี่ <laughs> เอา นั่น ปลาขาว อืม หยา อืมก่อหินนั่นนี่หินนั่น ฮะ รุนแล้ว ข้าวมันก้อนเนาะ ปลาเวียดไฟนี่เอา อืม ก่อหินนะเดี๋ยวนี้เนาะ อืม เอ๊ะปลาวิปลาปลาเก้ง เอาพี่น้องเอ้ย เอาอย่างเดียวมือนี่ อันนี้ปลาคูลาม นี่นะ โอ้ไม่ ไม่ถึงป่า เอา พูน่ะปลาขาว ปลาคูลาม น่ะปลาคูลามพี่น้อง เออเฮ้เฮ้ โอ้ปลาโจกน้อยเลยนี่ ปลาขาว ปลาเป้า ใส่เลยอยู่ใส่เลย น่ะ ปลาเป้า <laughs> โอ้ อืม ปลาขาวป่ะนี่โอ้กอหิน หินเอาก่อน หินเอาก่อน อืมปลาขาวก่อน อ๋อปลาขาว เอาปลาขาวนี่ละ น่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา เรื่อย ปลาขาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาขาวคูลามอันนี้ กูด่า ปลาจอก ปลาจอกน้อย ดิ เฮ้ยเฮ้ย ปลาขาว เอาพี่น้องเอ้ย น่า น้ำไผ่ อืมน้ำไผ่ โอ้ จังใดระบาด โอ้ น้ำไผ่ซ้ำได้ กดน้ำ ไม้ก่อน เดี๋ยวมองสิขาด ปลาขาว โอ้พี่ พี่ดัก โอ้ ปลายังไง ปลาขาวกับปลากา ปลากา มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าวมา นี่ได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยได้การอยู่ได้ ไข่อยู่พี่น้อง ปลากดปลาขาว คูลาม ปลาอีไทยก็มีแน่อยู่ มีมัดคูปลาอะไรพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่มีปลาหมูน้ำได้บ่นี่ นี่นี่ปลาหมูพี่น้องหมูหางแดง หมูใหญ่ได้อันเนี้ยปลาหมูหางแดงอันนี้ อันนี้ ในการอยู่พอได้อยากได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแบบนี้ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ